ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมนำรถสวยๆมาอีกคันแล้วก็เป็นรถที่แพงมากด้วยครับท่านผู้ชมครับ นั่นก็คือ Ford Raptor นะครับ เจ้า Ford Raptor ตัวนี้มาติดตั้งวินหลังนะครับเพื่อไปดึงเรือนะแสดงว่ารถคันนี้ เล่นเรือนะครับแล้วก็ฝังย้ายปลั๊กรีโมทไปไว้ตามลูกศรเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งบานพับป้ายทะเบียนนะฮะเวลาเราจะใช้เราก็เปิดป้ายทะเบียนออกมาเราก็ดึงสลิงออกไปเราก็ไปดึงเรือดึงของดึงสารพัดที่เราต้องการที่จะดึงเนี่ยนะครับ งานพวกนี้ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่า ทางเราซ่อนวินไว้อย่างมิดชิดมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือฝังวินตัวนี้เข้าไปในกันชนเดิมของไอ้เจ้า Ford Raptor คันนี้จะเห็นว่าเป็นกันชนเดิมทั้งหมดเลยครับเพราะฉะนั้นข้อดีก็คือรถจะแลดูเดิมๆมากนะครับแล้วก็น้ำหนักเพิ่มไม่มากด้วยนะครับดังนั้น การติดตั้งงานแบบนี้ช่างก็จะต้องมีทักษะพิเศษนะครับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นเองครับนะถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ติดตาม คันอื่นๆนะฮะใน YouTube ที่แล้วก็ Facebook พร้อมWhatsApp หรือ WeChat ด้านล่างเขียวๆนะฮะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เนี่ย ก็แอดกันเข้าไปทักทายกันเข้าไป นะผมลืม LINE เดี๋ยวผมจะแอดเพิ่ม Line ID เข้าไปนะครับ Line Hi-Winch เต็มนะครับต้องแอด Line ที่2นะครับ นะหลังจากติดตั้งแล้วเราก็ ถ่ายภาพเต็มคันให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ มาท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้ งานที่ทำออกมาเนี่ยนะครับรถแพงแบบนี้ ร้อยทั้งร้อยลูกค้าชอบครับ พอติดตั้ง เรียบร้อยแล้วเราก็ต้องทดสอบเบื้องต้นนะครับว่าก่อนที่จะส่งมอบงานสภาพทั้ง ที่งานที่เราติดตั้งไปไม่มีปัญหาตัวรถไม่มีรอยขีดข่วน แล้วก็ต้องติดตั้งอย่างระมัดระวังทั้งหมดนี้คือล้วนแล้วแต่ใช้เวลาทั้งสิ้นครับ ส่วนของคันโยกเกียร์ตามในวงแดงกลมแดงๆนะครับ เราก็ทำการปรับเปลี่ยน ย้ายตำแหน่งให้ใช้งานได้ง่ายนั่นเองครับ เรามาชมวิธีการใช้แบบง่ายๆกันครับเบื้องต้นสั้นๆครับนะเราก็เปิดป้ายทะเบียนมานะเราไม่ใช้เราก็ปิดนะครับ นะปิดปิดเปิดเปิดอยู่อย่างนี้ครับเป็นตัวบานพับที่ทนทานนะไม่ต้องกลัวครับแล้วเราก็ล็อกเกียร์หรือฟรีเกียร์ตรงนี้แหละครับ เมื่อปลดฟรีแล้วเนี่ยนะครับเราก็ดึงเชือกออกไปรุ่นนี้ดึงเชือกง่ายมากครับไม่ต้องใช้2คน3คนดึงครับดึงอย่างเบาๆสบายๆไม่ต้องใช้แรงครับคนเดียวก็ดึงออกได้นะครับ มัน เป็นผลดีมากครับไม่ใช่แรงแล้วเราก็เสียบปลั๊ก รีโมทสายเข้าไปนะครับซึ่งเราย้ายมาในตำแหน่งที่ใช้ง่ายอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วเราก็กดรีโมทเข้าออกได้เลยแต่อย่าลืมล็อกเกียร์ก่อนนะครับต้องล้วงแต่เห็นว่าช่างนะล้วงไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเพื่อล็อกตำแหน่งเกียร์ให้ถูกตำแหน่งนะครับต้องให้สุดนะครับ แล้วเราก็ทำการกดรีโมทเข้าหรือออกตามใจชอบนะครับข้อสำคัญก็คือต้องพยายามอย่าให้โลหรือเชือกเต็มนะครับ พยายามกดครั้งหนึ่งไม่เกิน7 เมตรนะครับเราก็หยุดดูสักทีหนึ่งแล้วเรียงเชือกใหม่นะฮะคราวนี้มาดูเรื่องของรีโมทไร้สายบ้างครับปลั๊กจะเหมือนกันครับเป็นการสลับใช้นะครับ เราเสียบตัวรับตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ถ้าใช้ รถขยับเขยื้อนแนะนำให้ล็อกไว้นะครับเพราะว่าถ้าสายไฟขัดในเนี่ยตัวนี้จะเสียหายได้นะครับแล้วก็เป็นตัวแถมซึ่งไม่มีประกันดังนั้นแนะนำให้ลูกค้าล็อกตัวนี้ไว้อย่าให้แกว่งไปแกว่งมานะครับเพราะว่าสายเนี่ยสามารถที่จะขาดในได้ถ้ามันแกว่งไปแกว่งมานะครับรีโมทก็2ชิ้นครับตามที่ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละครับ
มาทดลองไร้สายก่อน จะใช้งานต้องเสียบกล่องรับก่อน
กล่องรับโอเคกล่
ตัวนี้เห็นไหมเอ่ย
องรับ
ได้
กดรีโมทกล่องรับ
จะมี2ตัวไอ้นี่ ปุ่มรีโมทกับไอ้นี่กล่องรับเราต้องเสียบกล่องรับไม่งั้นรีโมทไร้สายใช้งานไม่ได้ครับ
โอเคครับ
ปลั๊กสังเกตนิดนึงมันจะมีเขี้ยวมีเดือยอยู่ พยายามเสียบให้ตรงอย่าไปฝืนเดี๋ยว
โอเค
เขี้ยวมันหัก เทคนิค การใส่ถ้าใส่ไม่ตรง หมุนเอา ขยับหมุนทีละล็อกทีละล็อก พอตรงมันก็จะลงเอง เราไม่ต้องไปฝืนมันครับ
เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง
ได้ครับ
โอเค
จะใช้งาน กดตัวกลางตัวเล็กนี่ค้างไว้ จนกว่าไฟจะติด พร้อมใช้งานครับ
โอเค
ถ้าไม่มีการใช้งานสักระยะหนึ่งมันจะชัตดาวน์ตัวเอง
ชัตดาวน์ตัวเอง
ใช่ ถ้าไม่รอก็กดปุ่มค้างไว้เหมือนเดิม
ให้ไฟดับ
ใช่ครับ
โอเค
ตีเกียร์อยู่
โอเคครับ
นี้เรียบร้อย
จบเรียบร้อย
แล้วก็มาไม่ตรงก็หมุนเหมือนกัน
นี่อะไรของได้อะไร
กดได้เลย
ห้ามกดสวน ท่านผู้ชมครับเพื่อให้การทำงานของทางเราเนี่ยรวดเร็วขึ้นนะครับก็คือรบกวนติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นนะครับอย่างสเปคและออกแบบเนี่ยก็ติดต่อที่ผมได้เลยครับคุณฉุยไฮวินนะครับแล้วก็หลังจาก ส่งไปแล้วนะสินค้าไปแล้วเนี่ยนะครับตามของได้ที่คุณปารณีนะครับเบอร์แล้วก็ LINE ID ก็ขึ้นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับและสิ่งสำคัญก็คือใช้แล้วสินค้าทุกชนิดนะต่อให้ทนแค่ไหน ก็ยังมีวันเสียหายนะครับไม่มี สินค้าตัวไหนต่อให้ตัวละเป็นแสนก็มี โอกาสเสียหายด้วยกันทั้งนั้นนะครับก็ติดต่อไฟช่างครับนะช่างโจเบอร์ ที่ขึ้นมาแล้วก็ Line ID ก็ขึ้นมาทั้งหมดนี้จะทำให้สินค้าของท่านเนี่ยนะครับ อยู่ยาวครับใช้นานนะครับไม่เกิดปัญหาและอุปสรรคไม่ต้องพึ่งที่ไหนเลยครับเราดูแลทั้ง ตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ลูกค้าปลีกทั่วไปทั้งหมดเลยครับ